บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง อักษรหอนำ หอนำงอ หอนำยอ หอนำมอ หอนำลอ โดยครูนรินทร์รัตน์อยู่เย็น
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูรัฐอีกครั้งแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ภาษาไทยน่ารู้ในวันนี้ครูรัฐจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอักษรหอนำนะคะ ส่วนจะเป็นหอนำมีกี่แบบนั้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามครูรัฐไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของคำที่มีหอนำกันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร อักษรหอนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เรียงกัน พยัญชนะตัวแรกคือ หอหีบ เป็นอักษรนำประสมอยู่ในสระเดียวกัน เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหลัง ตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าหงาย คำว่าหงายนั้นประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสองตัว คือ หอหีบ กับงองู ประสมด้วยสระอา มีตัวสะกดคือ ยอยักษ์นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะตัวใดบ้างที่มีหอนำ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ อักษรที่มีหอนำนั้นมีทั้งหมด 8 ตัว ประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างล่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำลอ หอนำมอ หอนำวอ ค่ะ การอ่านหอนำเราจะอ่านได้สองแบบดังนี้นะคะ แบบแรกอ่านออกเสียงพยางค์เดียว คือจะออกเสียงตามหอหีบนะคะ แบบที่สองอ่านออกเสียงสองพยางค์คือออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หอนำพยางค์เดียวก่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำพยางค์เดียวกันนะคะ คลิปนี้เราจะเรียนเฉพาะคำที่มีหอนำงอ หอนำยอ หอนำมอ และหอนำลอเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ หอนำงอ เช่น เหงา หงาย เหงื่อ หอนำยอ เช่น หญิง ใหญ่ ย่า หอนำมอ เช่น หมอ หมาย หมอก หอนำลอ เช่น หลาน หลุม หลับ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาอ่านสะกดคำที่มีหอนำงอ หอนำยอ หอนำมอ และหอนำลอกันนะคะ เราจะเริ่มจากคำว่า เหงา นะคะ สะกดว่า หอ งอ เอา เหงา คำต่อมาค่ะ หญิง สะกดว่า หอ ยอ อิ งอ หญิง คำต่อมาค่ะ หมอน สะกดว่า หอ มอ อ นอ หมอน คำต่อมาค่ะ แหลม สะกดว่า หอ ลอ แอ มอ แหลม เด็กๆอ่านสะกดคำกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ เขาจะมีหอหีบเป็นตัวนำทุกคำเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราอ่านสะกดคำกันไปแล้ว คราวนี้นะคะ เรามาทดสอบความรู้กันนะคะ ว่าใครจะแน่กว่ากัน มาดูนะคะ ช่วงนี้ครูให้ชื่อว่า ข้อไหนกันแน่นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกนั้นคือ มีไก่นะคะ แล้วก็ลูกศรชี้ไปบนที่หัวไก่ มันคืออะไรนะ ครูมีตัวเลือกให้2ตัวเลือกนะคะ ข้อกออ่านว่าหงอนไก่ ข้อขออ่านว่าหัวไก่ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ที่เป็นอักษรหอนำ ข้อกอหงอนไก่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพต้นหญ้าใช่ไหมคะ เล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ครูก็มีตัวเลือกให้2ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกข้อกออ่านว่าต้นไม้ ตัวเลือกข้อขออ่านว่าหญ้า เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ เฉลย ข้อขอหญ้านั่นเองนะคะ ภาพต่อมานะคะเป็นภาพข้อ3เป็นภาพหมอนใช่ไหมคะ ครูมีตัวเลือกให้2ตัวเลือกอีกเช่นเคย ตัวเลือกข้อกออ่านว่าหมอน ตัวเลือกข้อขออ่านว่าหมอก เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ และเฉลย ข้อกอหมอนค่ะ ภาพต่อมานะคะ เป็นภาพข้อ4เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย คุณครูมีตัวเลือกให้2ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกข้อกออ่านว่าหม้อ ตัวเลือกข้อขออ่านว่าหมอ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่รักษาคนไข้ให้หายนะคะ และคำตอบก็คือ ข้อขอไข่หมอ ถูกต้องค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพข้อ5 เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นภาพอะไร ใครที่เคยเข้าไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวในครัวเด็กๆก็จะรู้จัก ครูมีตัวเลือกให้2ตัวเลือกนะคะ คือข้อกออ่านว่าทัพพี ข้อขออ่านว่าตะหลิว เด็กๆนึกออกไหมคะ และคำตอบก็คือ ข้อขอตะหลิวค่ะ เก่งมากค่ะ คราวนี้เรามาลองเล่นเกมปริศนาคำทายกันบ้างนะคะ ปริศนาคำทายนี้เป็นปริศนาคำทายเกี่ยวกับอักษรหอนำทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากคำแรกนะคะ ปริศนาคำทายคำแรก อะไรเอ่ย ใช้หนุนใช้กอด ยามทอดกายนอน เด็กๆตอบได้ไหมคะ และคำตอบก็คือ หมอนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปริศนาข้อ2นะคะ อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน คุณไหมคะเด็กๆ นะคะ และคำตอบก็คือ หมาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปริศนาข้อ3นะคะ อะไรเอ่ย ตีไม่แตก แยกไม่ออก ตอกไม่เข้า อะไรนะ ตีเท่าไรเท่าไรก็ไม่แตก แยกยังไงก็ไม่ออก ตอกยังไงก็ไม่เข้า เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย และคำตอบก็คือ เหล็กค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปริศนาข้อ4นะคะ ข้าวอะไรเอ่ย เติมกะทิและน้ำตาล ใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่ นำไปเผาไฟ ข้าวอยู่ข้างใน สุกกินอร่อยดี อะไรนะ เติมกะทิเข้าไป แล้วใส่กระบอกด้วย ต้องนำไปเผาไฟอีกด้วย เด็กๆนึกออกหรือยังคะ ว่าเขาเป็นอะไร และคำตอบก็คือ ข้าวหลามค่ะ ค่ะ ปริศนาข้อที่5นะคะ อะไรเอ่ย ขนก็ไม่ใช่ อยู่บนหัวไก่ ใส่มงกุฎสีแดง นึกออกไหมคะว่าเป็นอะไร ใครจะตอบคะ และคำตอบก็คือ หงอนไก่ค่ะ ปริศนาคำทาย ข้อที่ 6 อะไรเอ่ย ต้นเตี้ยต่ำต้อย คนเป็นร้อยเหยียบติดดิน โอ้ น่าสงสารจังเลยนะคะ ถูกคนเหยียบย่ำตลอดเวลา ใครจะตอบครูคะ และคำตอบก็คือ ต้นหญ้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เมื่อ เรา เล่นปริศนาคำทายกันไปแล้ว เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบ เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะหาปริศนาคำทายมาทายเด็กๆกันอีกนะคะ ต่อมา เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากคำว่าเหงา หงาย แงน หงุดหงิด ผู้ใหญ่ ผู้หญิง กอหญ้า ไฟไหม้ เข็มหมุด ปลาหมึก ความหมาย ประหลาด ลูกหลาน ขุดหลุม นอนหลับ เด็กๆคะ อ่านเป็นคำกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านคำอีกนะคะ ค่ะ เรามาทบทวนความหมายของคำว่าอักษรหอนำกันอีกสักครั้งนะคะ ว่ามันคืออะไร เราจะได้จำได้แม่นยำนะคะ อักษรหอนำ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะต้นตัวแรกคือ หอหีบ เป็นอักษรนำ ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหลัง ตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำ นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะในเรื่องของอักษรหอนำ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจบทเรียนมากขึ้นนะคะ อย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กลับไปย้ำซ้ำทวนนะคะเด็กๆ จะเห็นว่าภาษาไทยง่ายนิดเดียวเอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ ครูมีใบความรู้มาให้เด็กๆ ได้ศึกษากันนะคะ เมื่อศึกษาเข้าใจแล้ว เด็กๆสามารถนำความรู้ไปทำใบกิจกรรมได้นะคะ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งเข้าช่องทางตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ สวัสดีค่ะ